เปิดไทม์ไลน์เงินดิจิทัล 10,000 บาทจากรัฐบาลเศรษฐาจะได้ใช้เดือนไหนและเงื่อนไขมีอะไรบ้าง ที่นี่มีคำตอบค่ะ ใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะสำหรับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของรัฐบาล หลังจากกระทรวงการคลังได้ออกมาประกาศว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ไฟเขียวให้เดินหน้าตามมติครม.ที่จะดำเนินการกู้เงินตามพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านบาท เพื่อทำโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้ค่ะเรามาทบทวนกันหน่อยค่ะไทม์ไลน์เงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นยังไง คนไทยจะได้ใช้เงิน 10,000 บาทตอนไหน ใครเป็นผู้เข้าข่ายจะได้รับเงินดิจิทัลในรอบนี้บ้างโดยในเดือนนี้จะมีการประชุมครม.เพื่อหาข้อสรุปในการดำเนินการเสนอร่างพรบกู้เงินเข้าที่ประชุมค่ะ คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาก่อนที่จะเข้าสู่การพิจารณาในสภาต่อไป ซึ่งรายละเอียดของร่างพรบนะคะจะประกอบไปด้วยหลักการและเหตุผล เนื้อหากฎหมายที่เกี่ยวข้อง เอกสารประกอบรายละเอียดโครงการทั้งหมด และรวมไปถึงรายละเอียดผลการชำระเงินคืนด้วยค่ะโดยคาดว่าเมื่อทุกอย่างผ่านขั้นตอนทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว ในเดือนมีนาคมปี 2567 จะเปิดให้มีการลงทะเบียน หรือยืนยันสิทธิ์เงินดิจิทัลค่ะ โดยยึดตามอำเภอของทะเบียนบ้าน เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี 2567 จะเริ่มใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทครั้งแรกค่ะ โดยจะต้องใช้จ่ายภายในอำเภอตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน และเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2567 เป็นระยะเวลาสิ้นสุดการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะ โดยต้องสแกนเงินใช้ครั้งแรกภายใน 6 เดือน และเดือนเมษายนปี 2570 เป็นเวลาสิ้นสุดการใช้เงินของร้านค้าค่ะ แล้วใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทบ้าง ฟังทางนี้ค่ะ คนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลก็คือบุคคลที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้ต้องไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน มีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ กรณีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน แต่ว่ามีเงินฝากเกิน 500,000 บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ส่วนกรณีรายได้เกิน 70,000 บาทต่อเดือน แต่ว่าเงินฝากน้อยกว่า 500,000 บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตรงนี้จะครอบคลุมคนไทย 50 ล้านคนค่ะแล้วเราสามารถเอาเงินดิจิทัลไปซื้ออะไรได้บ้าง เงื่อนไขก็คือเราสามารถใช้สำหรับซื้อของอุปโภคบริโภคเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ไม่สามารถซื้อสินค้าอบายมุขเช่นเหล้าบุหรี่ ไม่สามารถซื้อบัตรกำนัล บัตรเงินสด เพชร พลอย ทองคำ อัญมณี ไม่สามารถชำระหนี้ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ น้ำมันเชื้อเพลิง ค่าเทอม และไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียืนยันว่า ตอนนี้ยังดำเนินการอยู่ในกรอบไทม์ไลน์เดิม ก็คือเดือนพฤษภาคมนี้จะได้ใช้เงินกันแน่นอนค่ะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นแล้วค่ะ ข่าวสด RECAP สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ